ขั้นตอนการรับสมัครนักเรียนรอบห้องเรียนปกติ คลิปนี้สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่รอบห้องเรียนปกติที่ต้องการสมัครเข้าเรียนโรงเรียนหอวังปทุมธานีผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีวิธีการสมัครผ่านระบบออนไลน์ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าระบบสมัครเรียนออนไลน์ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ เอช ดับเบิลยู พี ดอท ที เอช เอ ไอ ดอท เอ ซี สแลช อาร์ อี จี ไอ เอส ขั้นตอนที่สอง คลิกเลือก สมัครเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หรือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ขั้นตอนที่สาม เลือกประเภทและแผนการเรียน สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในขั้นตอนของการเลือกประเภท ให้นักเรียนเลือกว่าเป็นนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ หรือเป็นนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในการเลือกประเภทให้นักเรียนเลือกว่าเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดิมจากโรงเรียนหอวังปทุมธานี หรือเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนอื่น เมื่อนักเรียนเลือกประเภทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเลือกแผนการเรียน โดยนักเรียนสามารถเลือกได้สองอันดับ โดยที่ลำดับที่หนึ่ง เป็นแผนการเรียนที่นักเรียนต้องการเลือกเรียนมากที่สุด ขั้นตอนที่สี่ กรอกข้อมูลนักเรียนให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่ห้า กรอกที่อยู่ของนักเรียนตามทะเบียนบ้าน และที่สำคัญอย่าลืมใส่เบอร์โทรติดต่อ ขั้นตอนที่หก กรอกข้อมูลและที่อยู่ของบิดา มารดา และผู้ปกครอง ที่สำคัญอย่าลืมใส่เบอร์โทรติดต่อ ขั้นตอนที่เจ็ด ใส่รหัสป้องกันก่อนคลิกส่งข้อมูลเพื่อสมัครเรียน โดยหลักฐานการสมัครที่นักเรียนจะต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระเบียนแสดงผลการเรียนหรือปพหนึ่ง สอง รูปถ่ายหน้าตรงเครื่องแบบนักเรียนขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว และ สาม สำเนาทะเบียนบ้าน ข้อควรระวัง ในกรณีที่กรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน ระบบจะแจ้งให้ทำการกรอกข้อมูลเพิ่มเติม ขั้นตอนที่แปด คลิกตรวจสอบรายชื่อเพื่อตรวจสอบสถานะการสมัคร ขั้นตอนที่เก้า คลิกส่งหลักฐานการสมัครเพื่อแนบไฟล์หลักฐาน โดยนักเรียนจะต้องเข้าสู่ระบบอีกครั้ง โดยใช้เลขบัตรประชาชน และวันเดือนปีเกิดที่ใช้กรอกข้อมูลในระบบ ขั้นตอนที่ สิบ ส่งไฟล์หลักฐาน ให้นักเรียนคลิก Choose File หรือเลือกไฟล์เพื่อแนบไฟล์หลักฐาน แล้วกดเมนู ส่งหลักฐานการสมัครเรียน เมื่อนักเรียนส่งหลักฐานเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงเมนูรอตรวจสอบ และคลิกตรวจสอบข้อมูลการสมัคร เมื่อกรรมการอนุมัติแล้วจะปรากฏเครื่องหมายอนุมัติ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการสมัครค่ะ และที่สำคัญเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามข่าวสาร อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Facebook โรงเรียนหอวังปทุมธานี และเว็บไซต์โรงเรียนหอวังปทุมธานีกันด้วยนะคะ